สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หญิงต้องออกไป มีประชุมนะคะ มีประชุมข้างนอก มีประชุมที่ทำงานนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะออกไปเนี่ยอากาศมันก็ร้อนเนาะใกล้เที่ยงละ เดี๋ยวเราต้องมาเติมกันแดดนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเติมกันแดดกันอีกรอบนึง แต่เมื่อกี้อ่ะก่อนที่ว่าจะมาตรงเนี้ย ก็เมื่อเช้าเราก็อาบน้ำแล้วก็เราแต่งหน้าเติมกันแดดไปแล้วรอบนึง แต่ว่า ก่อนออกจากบ้านก็อากาศแบบนี้เนาะต้องเติมอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้ว ตอนเนี้ยสิ่งที่จะบอกว่า สิ่งที่พลาดไม่ได้สิ่งที่พกประจำน่ะ เมื่อก่อนก็จะมีแค่กันแดดใช่ไหมคะ ก็จะมีแค่กันแดดที่เราพกติดกระเป๋าไป เนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องพกนี่ทั้งแมสนะคะ แล้วก็ แอลกอฮอล์เจลล้างมือไงตรงอันเนี้ย พลาดไม่ได้เลย นะเพื่อป้องกันตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ผมก็จะปลิวๆหน่อยนะคะ เปิดพัดลมอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเติมกันแดดกันก่อนที่ว่าเราจะออกไปจากบ้านนะคะ ไปทำธุระข้างนอก สวัสดีนะคะ อันนี้คือแต่งหน้ามาแล้วเนาะ ก็จะให้ดูว่ากันแดดเรเวีย ทาทับเมคอัพนะคะ แล้วก็ต้องใช้เติมระหว่างวันได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้าอะค่ะก็จะใช้ครีมบำรุงของเรเวียนะคะ พี่หญิงก็จะใช้ตัว Day นะคะ ตัว Day Perfect Ampoule นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัว Night นะคะ Plant Placenta นะคะใช้เปลี่ยนใช้สูตร Advance ทุกวันเลย เพื่อหน้ากระจ่างใส ยิ่งกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดเนาะ อันนี้คือทามาอีกรอบนึงแล้วนะคะ แล้วก็หญิงก็จะใช้แป้งนะคะ แป้ง cover pack ของเรเวียนะคะ แป้ง cover pack ของเรเวียเนี่ย ตอนนี้ใช้อยู่นะคะเบอร์ 21 ค่ะ คือปกติก็ใช้ได้ทั้ง 2 เบอร์ค่ะ ใช้ 23 แล้วก็ 21 นะคะ 221 นี่ก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวขาวหน่อยนะคะ 23 ก็สำหรับคนที่ผิวสองสีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะ กันแดดของเรเวียนะคะ ทาทับเครื่องสำอางได้เลยนะคะ แล้วก็คุณสามารถ ทาซ้ำระหว่างวันได้เลยได้ตลอดเลยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเขานะคะ ในการป้องกันรังสี UVA UVB นะคะ แล้วก็แสง blue light จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ แสงจากแสงไฟนีออนนะคะ แล้วก็แสงจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะคะ ตอนนี้ โทรศัพท์มือถืออะ เป็น accessory ก็ว่าได้ที่เราขาดไม่ได้เลยนี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ ใช้ในการใช้ LINE ใช้ Facebook อยู่ตลอดเวลานะคะ นะคะจะบอกว่า ซึม เข้าสู่ผิวได้เรียบร้อยได้แบบซึมง่ายมากเลยนะคะซึมง่ายมากเลย สำหรับกันแดดของเลเวียนะคะ เห็นไหมทาทับเมคอัพเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราพกประจำนะคะตอนนี้พกไม่ขาดไม่ได้ก็เพิ่มมาอีก2สิ่งก็คือตัวแมสนะคะแล้วก็ แอลกอฮอล์เจลสำหรับล้างมือนะคะ เพื่อ ป้องกันนะคะโควิด -19 นะคะป้องกันดูแลตัวเองนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าดูแลตัวเองของเราดีที่สุดนะคะ นะคะเราป้องกันตัวไว้ก่อน แล้วก็นี่กันแดดทาทับเมคอัพได้เห็นไหมคะ เรียบร้อยทาแล้ว ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วมากนะคะ นี่นะคะถ้าใครยังไม่ทานะคะถ้าใครยังไม่ทาถ้าใครยังไม่เติมนะคะอากาศร้อนแบบนี้ มาเติมกันแดดกันดีกว่านะคะ นี่ นะคะกันแดดเรเวียนะคะ UV Essence Sun SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะกันทั้งรังสี UVA UVB นะคะแล้วก็แสงบลูไลท์นะคะคือตอนนี้ทุกที่แม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่ได้ออกแดดนะคะแต่ว่าแสงจากแสงไฟนีออนในบ้านคุณนะคะแสงจากทีวี นะคะแสงจากหน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมนะคะแสงจากโทรศัพท์มือถือที่คุณใช้อยู่มันก็มีรังสี UV นะคะ แนะนำเลยให้เติมกันนะคะเพื่อป้องกันผิวหน้านะคะป้องกันผิวหน้าจากปัญหาฝ้านะคะป้องกันการ หน้าเหี่ยวหน้าแก่เลยนะคะเราควรป้องกันไว้ก่อนนะคะ นี่ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็880 บาทนะคะตัวนี้ขอโทษ880 บาทนะคะตัวนี้880 บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ทักพี่หญิงมาได้เลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่หญิงต้อง ไปนะคะออกไปข้างนอกไปประชุมก่อน โอเคเดี๋ยวมีเวลาตอนเย็นเดี๋ยวเรามา เจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายนะคะ